สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผมนะครับผมเช่นเดิมนะครับผมกาเซกายครับผมก็เป็นช่องสำหรับที่มาพูดคุยที่เกี่ยวข้องกับสื่อต่างๆครับรีวิวอะไรต่างเช่นอนิเมะหนังครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอนิเมะนะครับเพราะช่องผมก็เป็นช่องที่กำเนิดมาโดยการพูดคุยอนิเมะอยู่แล้วนะครับกับคนที่รีวิวตรงครับวิจารณ์แบบตรงครับผมดีคือดีแย่คือแย่ครับวันนี้กับรายการที่มีชื่อว่า3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนั่นเองครับผมก็จะเป็นรายการที่เราพูดถึงความรู้สึกอนิเมะนะครับผมในช่วง3ตอนแรกนั่นเองครับผมว่ามีดีมีแย่มีจุดน่าสนใจตรงไหนกันบ้างนะครับผมโดยใช้หลักการ50 50% ครับผม 50% การรีวิว 50% คือความรู้สึกจากรับชมนั่นเองครับผมโอเควันนี้นะครับอยู่กับการพูดคุย Anime Season 4 2023 เช่นเดิมครับผมก็ตอนนี้ก็ต้องเรียกว่าใกล้จบแล้วล่ะเพราะเหลือแค่ประมาณ10กว่าเรื่องนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการตามเสมอมาครับผมกับโปรเจกต์3ตอนแรกที่ทำเรียกว่าเหนื่อยที่สุดแล้วในที่เคยทำในแต่ละซีซั่นที่ผ่านมาครับผมซีซั่นนี้30กว่าเรื่องครับก็เราดูกันว่าในช่วงบทสรุปสุดท้ายเนี่ยซีซั่นนี้จะเป็นซีซั่นที่น่าสนใจแค่ไหนกันบ้างนะครับผมโอเคถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากการชมด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามกันเสมอมาครับขอฝากช่องเล็กน้อยของวงการนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมโอเค มาวันนี้ครับอยู่กับการพูดคุยเมสซีซั่น4 2023 เรื่องที่ 19 ครับผม 19 แล้วนะโอเคครับผมกับอนิเมะแนว action comedy นะครับ supernatural superpower นะครับผมของโซโลเดวิดโปเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการพูดคุยเดวิดโปในรอบหลายปีเลยนะครับในรอบปีหนึ่งนะครับเพราะจำไม่ได้เพราะล่าสุดคือลามุครับผมโอเคกับเรื่องราวของสาวที่มีพลังโชคร้ายนะครับผมก็คนใกล้ตัวต้องเผชิญหน้ากับเคราะห์ร้ายถึงขั้นเสียชีวิตนะครับผมในวันที่เธอต้องการตายได้พบกับชายผู้ไม่มีวันตายนะครับที่ต้องการพลังโชคร้ายของเธอเพื่อให้หลุดพ้นจากความเป็นอมตะนะครับผมก็ได้ถูกองค์กรตามล่านะครับเพื่อแบบเพื่อผู้กรตามล่าที่รวมพลังวิเศษไว้ก็เป็นเรื่องราวของการต่อสู้ comedy ไล่ล่าอะไรต่างๆที่เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ที่สนุกน่าสนใจใช้ได้เลยนะครับโอเคก็เสร็จแล้วครับเราพูดกันเลยนะครับกับเรื่องที่มีชื่อว่า UNDEAD UNLUCK ครับตามนั้น UNDEAD UNLUCK นั่นเองครับผมก็น่าจะเป็นซีรีส์ที่คุ้นหูตาสำหรับใครหลายคนนะเพราะเรื่องนี้ก็มี LC ในไทยแล้วด้วยนะที่เป็นลิขสิทธิ์ของมังงะนะครับผมก็ถามว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจไหมเป็นเรื่องที่น่าสนใจเอาเรื่องนะครับก็อันนี้ต้องเราดูว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่มีคุณภาพดีแย่ยังไงกันบ้างนะครับกับซีรีส์นี้นะโอเคก็เรื่องที่19ที่เราพูดถึงกันในซีซั่น4 2023ในช่วง3ตอนแรกกับโปรเจกต์3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะเนี่ยแหละก็คือเรื่องของ UNDEAD UNLUCK นั่นเองครับผมโอเค สำหรับเรื่องนี้นะครับถามว่าเราสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ไหนบ้างนะครับโอ้เรื่องนี้ก็ณตอนนี้ก็นับว่าเป็นอะไรที่น่าเสียดายที่นึงนะครับที่ณตอนนี้ UNDEAD UNLUCK นะครับไม่ได้มีลิขสิทธิ์ในไทยเพราะเนื่องจากว่าอันนี้ก็เราเข้าใจกันได้ว่าตัวมันที่จริงแล้วถ้าสมมติอ่ะไอตัวของ AIS Play อยู่อ่ะ UNDEAD UNLUCK อาจจะอยู่ใน AIS Play แน่นอน 100% นะครับแต่เนื่องจากว่าตอนนี้คือ AIS Play มันหมดสัญญาไปแล้วเลยทำให้แบบ ตัวของลิขสิทธิ์จากอนิพัททั้งหลายแหละที่อาจจะเยอะเยอะมากเนี่ยกี่เรื่องก็ไม่รู้ว่าได้แบบบางเรื่องอ่ะอาจจะเป็นเรื่องที่แบบว่าไม่ได้เข้าเรื่องไหนเลยไม่ได้เข้าในลิขสิทธิ์ในไทยเลยทำให้แบบตัวของบางเรื่องเนี่ยเช่นเนี่ยซีซั่นเนี้ยก็ยังมีตกค้างประมาณ 7-8 เรื่องใช่ไหมล่ะตามนั้นนะครับผมเลยทำให้แบบตัวของ UNDEAD UNLUCK นะครับผมไม่ได้มีลิขสิทธิ์ในไทยซึ่งณตอนนี้ก็ยังไม่มีใครซื้อต่อเลยนะครับยังไม่มีเลยใครลิขสิทธิ์ในไทยที่ยังอยู่ตอนนี้ซื้อเลยนะครับก็ เป็นอะไรที่แอบน่าเสียดายนิดนึงที่ยังไม่มีลิขสิทธิ์ในไทยเลยนะครับเรื่องนี้นะถ้าเราหาช่องทางในการดูถูกลิขสิทธิ์อ่ะเราจะดูได้ทางไหนบ้างก็อันนี้เข้าใจอยู่นะสำหรับคนที่ดูเถื่อนนะหรือดูแบบดูใต้ดินเพราะว่ามันยังไม่มีลิขสิทธิ์ในไทยอันนี้เราก็เข้าใจก็ได้นะ นะครับผมแต่ว่าถ้าเราดูแบบของถูกลิขสิทธิ์จริงก็มีอยู่ที่หนึ่งครับคุณตัว S กับตัว S สีเขียวไหมตัว X เล็กสีเขียวไหมก็คือ Hulu ครับผมHulu ซีเรื่องนี้นะครับผมเราก็มาพูดกับ Hulu นะครับเป็นครั้งแรกแล้วกันนะเพราะเนื่องจากเราไม่เคยพูดถึง Hulu เลยถ้าพูดครั้งล่าสุดก็ตอนเทนคุดามาเกียวนะครับแต่ว่าไม่ได้พูดในช่วงการรีวิว3ตอนแรกนู่นนะครับเพราะเนื่องจากเรามี Disney Plus แล้วไง ก็ Hulu นี่มันคือสาเหตุอะที่ผมมาได้มาดูที่ Hulu อะเพราะว่าผมมีโปรกับ ดิสนีย์ผมมีโปรบวกดิสนีย์ที่ต้องจ่ายรายเดือนประมาณ300กว่าบาท400กว่าบาทนี่แหละผมเลยทำให้แบบอันนี้คือผมเพิ่งใช้โปรนี้ครั้งแรกนะเพราะเนื่องจากว่าเพื่อมาดูUNDEAD UNLUCK โดยเฉพาะนะครับผมแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้บ่อยอะไรขนาดนั้นก็เรื่องนี้นะครับก็สามารถดูได้ที่ Hulu นะแต่ไม่มีซับไทยอันนี้บอกไว้ก่อนว่า Hulu มันไม่ใช่แพลตฟอร์มที่ตอนนี้ขายตลาดที่เอเชียเท่าไหร่นะครับเลยนะแบบตอนนี้ก็ถ้าคนอยากดูแบบถูกลิขสิทธิ์จริงๆจังๆจริงๆคือเราต้องดูได้ที่ Hulu นะครับเท่านั้นนะถ้าใครมีโปรแบบบวกดิสนีย์ก็ไปสมัครแพ็กเกจได้ที่ตัวของ Hulu มันจะมีโปรของดิสนีย์รวมกันอยู่นะครับผมแต่ก็มันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะเดี๋ยวพูดตรงๆเพราะผมก็จริงๆแล้วผมไม่ดูอะไรใน Hulu ขนาดนั้นอะ <laughs> ตามนั้นนะครับผมก็ดูที่ Disney Plus หมดแล้วผมก็ดูในแพลตฟอร์มในไทยหมดแล้วฉันก็ผมก็เอาตรงคือผมก็ยอมเสียสักแป๊บนึงคือมันก็มีดูฟรี14วันอยู่นะมันมีดูฟรีเดือนนึงตามที่เหมือนโปรค่ายอื่นนั่นแหละโปรที่ลิขสิทธิ์อื่นนั่นแหละนะครับผมตอนนั้นแหละก็รอดูแล้วกันว่าคืออาจจะจ่ายแบบไม่อาจจะจ่ายแค่เดือนเดียวแล้วค่อยแบบแล้วค่อยยกเลิกไปก่อนแล้วค่อยกลับมาดูช่วงที่ออกUNDEAD UNLUCK ฉายจบอะไรแบบนี้นะครับผมตอนนั้นแหละโอเคก็ขอบคุณมากนะครับ Hulu นะส่วนในไทยก็รอไปก่อนนะครับผมถ้ามีในไทยเมื่อไหร่ผมก็ยกเลิก Hulu แค่นั้นแหละจบ <laughs> ตามนั้นครับผมหรือพวกเราไม่ก็ดู3ตอนแรกเสร็จหรือตอนที่4 7อาจจะเลิก Hulu ก็ได้นะครับผมก็อันนี้ก็ต้องเราดูกันนะครับกับตัวของค่ายลิขสิทธิ์ของเรื่องนี้ที่ใครจะได้เอาไปนะครับอันนี้หลักนะโอเคหาความคาดหวังซีรีส์นี้ครับ ซีรีส์นี้นะครับถามว่าเป็นซีรีส์ที่ผมนั้นหวังกับมันมากขนาดนั้นไหมอันนี้ก็ต้องบอกว่า คือจริงๆแล้วอ่ะซีรีส์เนี่ยเป็นซีรีส์ที่โอเคมันเป็นแนว action comedy supernatural ที่โอเคเรื่องงานภาพอะไรต่างแม่งสุดตีนมากคือตอนที่ผมได้ดู trailer มาคือแบบเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมันเป็นเรื่องที่น่าติดตามเลยนะอะไรก็ตามอ่ะแต่ก็ติดปัญหาอย่างเดียวอ่ะคือสังเกตสไตล์การกำกับซีรีส์นี้ผมรู้สึกว่าอาจจะเป็นแนวแบบโชเนนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำแบบผมเลยไม่ได้หวังอะไรตัวซีรีส์UNDEAD UNLUCK เท่าไหร่คือมาดูงานภาพของตัวของเดวิดโปของซีรีส์ที่ทำUNDEAD UNLUCK ทำผมก็ว่าผมก็มีความสุขแล้วตามนั้นแหละแล้วเรื่องงานภาพนี่แบบ ดูใน trailer นี่แบบ oh my god เดวิดโปนี่มันก็สุดยอดเหลือเกินบางทีนะครับ แต่ก็ตามนั้นนะสำหรับเรื่องนี้ผมไม่ได้เป็นเรื่องที่ผมนั้นแบบคาดหวังกับมันขนาดนั้น แต่ก็นับว่าเป็นเรื่องหนึ่งอีกหนึ่งเรื่องที่ผมรู้สึกว่าผมสนใจแล้วกันนะครับ ขอให้มันเป็นแนวที่ดูแอคชั่นสนุกๆแนว comedy น่าสนใจในเรื่องน่าติดตาม ผมขอแค่นั้นแหละนะครับซีรีส์แนวอย่างเงี้ยนะ โอเค เอาล่ะก็โซได้ทำตามที่ผมพูดไว้นะครับเดวิดโปโอ้โห มาพ่อเดวิดโปกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม คือเดวิดโปถ้าคุณไม่คุ้นหูคุ้นตานะครับถามว่าเดวิดโปเป็นโซโลที่เป็นยังไงบ้าง คือต้องเรียกว่าเดวิดโปเป็นโซโลคุณภาพที่ถ้าคุณเคยดูผลงานโจโจ้ก่อนเนี่ยแหละครับเดวิดโปทำนะครับโจโจ้แต่แรกยันล่าสุดนะครับเดวิดโปทำแล้วจะมีตัวของฮารากุไซโบมีไฟฟอร์สแล้วก็เรื่องนี้นะครับผมตอนนี้เราคุ้นหูมาแล้วก็ลามุนะครับผมก็ เรียกได้ว่าเป็นโซโลนะโซโลระดับเกรด A อีกหนึ่งโซโลที่ทำงานภาพได้ดีมากอีกหนึ่งเรื่องนะครับอีกหนึ่งโซโลเลยนะครับผมตอนนั้นก็เรื่องงานภาพเรารับประกันได้แน่นอน งานภาพดีแน่นอนเพราะดูจาก trailer ก็แน่นอนนะครับผมงานภาพแม่งแบบ oh my god นะครับตามนั้นโอเค ส่วนตัวผู้กำกับคุณในบทนะครับผู้กำกับคือยาสายุกิจากซีรีส์ฮิดามาริสไคฮันนี่แคมครับผมอันนี้เป็นซีรีส์ ไอสาวหอพักนะครับผมไอเด็กหอพักเรื่องนี้นะโมโนกาไลซีรีส์ second season ตอนที่17ตอน20ครับผมเมคาโคซิตี้แอคเตอร์ครับผมอันนี้ของชาร์ปนะครับ คูบิกิริไซเคิลนะครับผมแล้วก็ไฟฟอนนะครับหน่วยมันจะไปคนไฟลุกภาคหนึ่งครับตามนั้นคนเขียนบทครับผมฮาจิมะกาคุโตะครับจากซีรีส์ไฟฟอนภาคหนึ่งครับโอเค ก็ได้ผู้กำกับและคนเขียนบทไฟฟอนมา ก็เราดูว่าซีรีส์จะกำกับได้น่าสนใจเลยกำกับได้น่าติดตามขนาดและการเขียนบทจะสามารถทำได้ดีแค่ไหนก็มาฟังกันนะผมโอเคมาเรามาพูดถึงความรู้สึกจากรับชมนะครับผมไม่ spoil เนื้อหา3ตอนแรกนะครับ5เผื่อหลุดเนื้อหาไปอันนี้ก็ขอโทษด้วยเพราะเป็นการที่อาจจะมีการพูดถึงเนื้อหาให้คนนั้นได้เข้าใจนิดนึงนะครับผมแต่อาจจะไม่พูดถึงทั้งหมดเพราะเนื่องจากว่าถ้าพูดถึงทั้งหมดมันจะเสียเอกลักษณ์นะครับผมมันจะเสียแบบให้คนดูแบบไม่อยากดูต่อเลยพี่เราพูดถึงความรู้สึกอย่างเดียวพออะไรวันนี้นะครับผมโอเคมาพูดถึงเรื่องย่อซีรีส์นี้หนึ่งเรื่องย่อซีรีส์นี้นะครับก็คือเรื่องราวของนะครับผมฟุกะนะครับผมสาวที่มีพลังแห่งความโชคร้ายนะครับคนใกล้ตัวต้องเผชิญกับความดาวเคราะห์ร้ายดวงเคราะห์ร้ายถึงขั้นเสียชีวิตนะครับผมในวันที่เธอต้องการตายเธอได้พบกับฮันดี้ชายที่ผู้ไม่มีวันตายนะครับผมต้องการให้พลังโชคร้ายของเธอ เพื่อให้หลุดพ้นจากความเป็นอมตะนะครับผมทั้งสองได้ตามล่าดวงกรยูเนียนรวมพลังวิเศษเอาไว้นะครับผมก็เรื่องราววันนี้นะครับของซีรีส์นี้นะครับ UNDEAD UNLUCK นะครับ ซีรีส์นี้นะครับผมก็คะแนนใน MAL และ AniDB นะครับผมคะแนนใน MAL และ AniDB นะครับผมอยู่ในเกณฑ์ระดับที่ โอเคเลยครับส่วนอันนี้ส่วน MAL นี่ดีเลยนะครับผมส่วน AniDB อยู่ระดับที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสวยหรูเท่าไหร่นะครับแต่ก็น่าสนใจดีนะครับคะแนน MAL ครับผม 8.01 ครับโอ้คะแนนขึ้น8นะครับซีรีส์นี้นะก็นับว่าเป็นซีรีส์ที่ชาว MAL รู้สึกชื่นชอบนะครับผมซีรีส์นะโอเคเอาล่ะส่วน AniDB ครับอยู่ในเกณฑ์ธรรมดาครับ 5.15 ครับโอ้โห อันนี้ดีบีมันสายโหดอยู่นะครับผมเข้าใจอยู่นะครับก็ตามนี้นะครับสำหรับตัวของซีรีส์ UNDEAD UNLUCK นะครับผมโอเค3ตอนแรกซีรีส์นี้เป็นไงบ้าง สรุปง่ายๆนะครับซีรีส์ UNDEAD UNLUCK ครับเดวิดโปทำ2 cour นะครับ นั่นหมายความว่าในซีซั่นหน้านะครับผมเดวิดโปทำ2เรื่องก็คือลามุ part 2แล้วก็ตัวของ UNDEAD UNLUCK นะซึ่งไม่รู้พี่แกดีดไปไหนนะเพราะนานๆทีพี่แกทำงานแบบด้วยกัน 2-3 เรื่องภายในปีเดียวมันแบบมันดีดไปไหนก็ไม่รู้นะแต่ก็ตามนั้นครับผมเดวิดโป โอเคมาเรื่องงานพระเรื่องของตัวของซีรีส์ UNDEAD เป็นไง โอ้สิ่งหนึ่งที่ผมต้องชื่นชมอย่างหนึ่งนะ ไอ้เหี้ยงานภาพเรื่องนี้แม่งสุดจังวะ <laughs> คือแบบอันนี้ผมขออุทานนะผมขอโทษนะผมขอโทษเรื่องคำหยาบนะถ้าผมขออุทานจริงเว้ยคือแบบไอ้เหี้ยงานภาพมึงสุดตีนมากอะ คือแบบคือผมแนะนำนะตอนแรกคุณดู3นาทีแรกอะคุณรู้เลยว่าเรื่องนี้งานภาพยอดเยี่ยมแห่งในซีซั่นนี้1เรื่องอะ คือแบบ3นาทีแรกคืออะไรก็ไม่รู้อะ เข้าใจใช่ไหมคือไอซีนตรงเนี้ยมันไม่มีอะไรมากครับมันเป็นซีนแค่บอกว่าโอเคไอ้นางเอกเรามันอ่านหนังสือแล้วมันแบบเกิดภาพในจินตนาการตรงนั้นอะแล้วแบบไอ้เหี้ย คือผมไม่รู้กันว่าไอซีนเนี่ยมันคือจุดประสงค์เลยแต่ตามที่ผมคิดมาก็คือไอ้นางเอกมาอ่าน มาไอ้มันอ่านมาอ่านเรื่องนึงอ่านหนังสือเรื่องนึงอะแล้วมันก็จินตนาการของมันอะแค่นั้นเลยเว้ยคือผมไม่รู้ก่อนว่าไอซีนเนี่ยเป็นซีนที่แบบว่ามันเล่าเรื่องราวของตัวของนางเอกแค่ไหนเว้ยแต่ถ้าซีนเนี่ยมันเล่าแบบมันถ้ามันนำเสนออย่างงี้บอกว่ามันนำเสนอที่มันเจ๋งมากในเรื่องนี้นะ คือแบบผมพูดตรงนะไอ้รางวัลแห่งปีทั้งหลายแหละที่มันชื่อดังอะ Reddit Crunchyroll Anime Reading อะถ้ารางวัลเนี้ยไม่เข้าไปในปีหน้าคือผมก็ทราบอยู่ว่า UNDEAD UNLUCK น่าจะเข้าปีหน้าเพราะเนื่องจากว่ามันเป็น2 cour Anime Training ไม่น่าเข้าเคยพูดหน่อยนะว่าถ้ามึงไม่เข้าอะนะกูโกรธนะงานแอนิเมชันแห่งปีอะ คือกูโกรธนะเว้ย UNDEAD UNLUCK คืองานคืออนิเมะเรื่องหนึ่งที่ควรเข้างานสายคือเข้ารางวัลแอนิเมชันแห่งปีเว้ยเพราะมึงดู3ตอนแรกมึงเห็นว่างานแอนิเมชันมันสุดยอดขนาดไหนอะ อันนี้คือชมงานแอนิเมชันก่อนเลยคืองานแอนิเมชันแบบโอ้โหแต่ละซีนคือแบบเย็ดแค่ แล้วไม่กูไม่พูดถึงเพลงเปิดเพลงปิดนะคือแบบมึงบ้าคือเดวิดโปบ้าไปไหนนะอันนี้ต้องชมใน episode director ซึ่งผมคุณก็ไปหาข้อมูลแล้วนะจึงต้องชมทุกอย่างอ่ะผู้กำกับอ่ะต้องชมผู้กำกับกับ episode director ด้วยคุณต้องชมทุกอย่างอ่ะแล้วมันเป็นอะไรที่แบบเย็ดว้าวมันว้าวไปหมดอ่ะคือมันว้าวแบบช่วงตอนสาย UMC นี่แบบว่าน้ำไหลออกมาคือ ที่โปงบ้ามาเนี่ย คือเราเข้าใจว่าไองานบ้าๆอย่างเงี้ยเราเห็นแค่งานเรื่องเดียวคือโจโจ้ไองานโจโจ้มันมีงานบ้าทุกภาคอยู่แล้วแต่UNDEAD UNLUCK เป็นงาน แอนิเมชันเรื่องที่เดวิดโปมันพยายามบ้า ดูอย่างเช่นผลงานในปีที่ผ่านมาปี22เช่นลามูอะลามูไม่บ้าขนาดนี้เว้ย Fire Force ก็ไม่ได้บ้าขนาดนี้โจโจ้ก็บ้ามันบ้าพอๆกับโจโจ้อะคือถ้าคุณเคยดูโจโจ้นะคุณจะเคยดูUNDEAD UNLUCK คือบอกว่าไอ้เหี้ยUNDEAD UNLUCK คืองานที่มันบ้ามากอะแล้วเราได้เห็นว่าเดวิดโปแม่งทุ่มเรื่องนี้สุดตัวมากถ้าคุณสังเกตงานแอนิเมชันมานะแล้วมันแบบแค่3นาทีแรกกูก็รู้แล้วว่าเนี่ยแหละคืองานแอนิเมชันแห่งปีคือแบบ <laughs> ซึ่งงานแบบอนิเมะที่ได้งานแอนิเมชันแห่งปีแน่นอนคือแบบเป็นนอมินีแน่นอนอะแต่ก็ตอนนี้ก็ต้องรอดูกันนะว่าไองานแอนิเมชัน3ตอนที่เราเห็นมาเพราะมันจะสดได้แค่ไหนเพราะเรื่องนี้มัน2 cour เรื่องนี้มัน2 cour ซึ่งไม่รู้ตอนนี้คือมันยังไม่ได้บอกจำนวนตอนว่าตัวของ UNDEAD UNLUCK ฉายกี่ตอนแต่น่าจะ24ตามวงการอนิเมะปกตินะครับผมตาม24ไม่ก็26นี่แหละอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับแต่ก็ตอนนี้3ตอนแรกเนี่ยคือสิ่งที่ต้องชมที่สุดคือมึงงานแอนิเมชันเดวิดโปทำให้เราเกิดอาการบ้าคลั่งอีกครั้งนึงครับผมโอเคส่วนด้านของเนื้อเรื่องอ่ะผมขอพูดสารภาพกับด้านของเนื้อเรื่องก่อนนะตอนนี้นะ คือ3ตอนแรกอ่ะเนื้อเรื่องมันอ่ะมันก็มีการเกริ่นมาแล้วว่าอ่ะ2ตัวละครเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเช่นตัวของแอนดี้หรือตัวของฟุโกะเนี่ยฟุโกะก็เป็นสาวโชคร้ายใช่ไหมแอนดี้ก็บอกว่ากูไม่มีการตายอ่ะแล้วแบบตัวของแอนดี้มันก็แบบไอตัวของแอนดี้มันก็สนใจอ่ะมันสนใจตัวของฟุกะว่าเฮ้ยมันแบบไม่มีพลังโชคร้ายฉันอยากตายมากเลยนะแล้วแบบมีเรื่องราวของการแบบจัดการเรื่องการตายอะไรต่างๆแบบว่าฉันต้องการตายแล้วมันมีการปูเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างสองตัวละครที่แบบว่ามันก็สุดโต่งนิดนึงที่แบบว่าอันดี้มันก็แอบแบบแอบขี้เงียนนิดนึงอะคือ <laughs> แล้วตัวฟุโกะคือแบบตัวฟุโกะเรียบการดีไซน์น่ารักมากนะผมชอบมากเลยตัวฟุโกะดีไซน์น่ารักจริงๆครับน่ารักจริงๆเลยแล้วแบบมีเรื่องราวของความน่ารักความแบบคือจริงๆแล้วฟุโกะมันไม่ได้เก่งกาจนะมันแค่แบบตัวมีพลังโชคร้ายเฉยๆแต่ว่าตัวละครที่จะเน้น selection เรื่องนี้คือตัวของอันดี้แล้วก็ตัวของตัวละครอื่นๆที่มันโผล่มานะตอนนี้คือต้องพูดว่าไอ้ตัวละคร2คนไอ้ตัวละครที่มันโผล่มาเนี่ยอาจจะเป็นตัวประกอบนิดนึงซึ่งมันก็เป็นจุดเสียที่บอกว่าไอ้เสน่ห์ตัวละครที่ต้องมาสู้กับเหล่าตัวหลักภาคนี้ยังเสน่ห์ยังไม่ได้ดีมากพอตามนั้นมันโผล่มาแบบแวบไปแวบมาตอนเนี้ยคือตอนที่2มันก็โผล่มาตัวละครหนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับตัวของไอยูเนียเนี่ยในองค์กรยูเนียเนี่ยแบบมีเรื่องราวที่บอกว่าอ่ะ ทำมาต่อสู้แล้วมันมีเรื่องราวที่บอกว่าเราเห็นเรื่องราวว่าไอองค์กรยูเนียนที่บอกว่าเหตุการณ์ที่ทำให้ตัวของฟุโกะกับตัวของอันดี้เนี่ยต้องเจอกันมันคืออะไรบ้างองค์กรยูเนียนคืออะไรผู้วิเศษเป็นไงบ้างมันมีการเกิดเรื่องราวที่อาจจะพอมีความที่เรารู้สึกว่าเราสนใจกับเนื้อหากับมันได้อยู่แต่ตอนนี้คือมันอาจจะยังไม่ได้ขนาดนั้นเท่าไหร่ในมุมมองผมแต่ว่าการนำเสนออะไรต่างผมมองว่าเป็นซีรีส์ที่โอเคบวกกับความ comedy ของแนวโชเนนที่มันก็สามารถไปได้เรื่อยๆแหละแต่เรื่องนี้ก็ยอมรับตรงว่าความ comedy ของมันอยู่ระดับที่ผมรู้สึกโอเคกับมันอยู่ไม่ใช่เป็น comedy แบบ comedy เรื่อยเปื่อย comedy ที่ต้องการ service เหี้ยแรงนะแต่เรื่องนี้ถามว่ามันมีความ service ไหมก็ service ฟุกโกะแหละ <laughs> ตามนั้นแหละแต่ว่ามันก็มีอะไรที่น่าสนใจดีสิ่งที่ผมชอบในการที่ทำให้ซีรีส์เป็นซีรีส์ที่ผมมองว่าเป็นคะแนนของมันขึ้นมากขึ้นอยู่จากตอนแรกอ่ะผมว่าซีรีส์เป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างธรรมดาเว้ยแต่พอผมดูตอนที่3อ่ะมันเป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกโอเคเพราะว่ามันเป็นการเล่าเรื่องปมประเด็นของฟุกะว่าฟุกะมันมีความรู้สึกไงที่แบบต่อพลังของตัวเองเนี่ยคือสิ่งที่ผมชอบกับซีรีส์นี้คือไอ้พลังวิเศษเนี่ยมันมีผลกระทบกับตัวละครได้อะไรแบบว่าอ่ะไอ้ตัวของฟุกโกะมีพลังตัวเนี้ยแล้วมันมีความรู้สึกไงกับพลังเนี้ยแล้วผมรู้สึกว่าเราเห็นมุมมองฟุกโกะที่เขาได้แสดงความรู้สึกกับตัวเองมาผมว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมต้องการที่อยากจะเห็นการนำเสนอของเรียนหลักอ่ะซึ่งผมไม่รู้ว่าไอ้พวกการนำเสนอเนี่ยมันจะไปใช้กับตัวละครอื่นหรือมันใช้กับตัวละครหลักได้มากน้อยขนาดไหนแต่ตอนนี้ตอนที่3ตอนนี้ผมประทับใจตรงนี้ได้อยู่อะไรแบบนี้นะครับผมโอเคก็สำหรับโดยรวมทั้งหมดซีรีส์นี้นะตอนนี้ผมยังมองว่าซีรีส์เนี่ยมันยังเป็นซีรีส์ที่โอเคมันดีครับมันยังอยู่ในระดับที่โอเคอยู่แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ขนาดนั้นเพราะเนื้อหามันยังไม่ได้ถึงไหนเท่าไหร่ยังไม่เห็นเรื่องที่บอกว่า ผมรู้สึกชอบ ผมรู้สึกอยากติดตามซีรีส์นี้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ผมว่ารู้สึกว่าผมต้องรอดูกับซีรีส์นี้ในอนาคตแล้วกันว่ามันจะเป็นไงต่อไปนะครับ แต่ณตอนนี้ก็คือมันก็ได้แค่นี้อยู่แล้วแหละ ตามนั้นครับแต่ว่าการนำเสนอการซีแอคชั่นอะไรต่างงานแอนิเมชันอะไรต่างมันสุดจริงๆ ตามนั้นครับผมเรื่องนี้หมดเป็นเรื่องที่ผมมองว่าอยู่ในระดับที่โอเคสำหรับผมครับ ตามนั้นนะครับ โอเค เรื่องงานแอนิเมชันก็เดวิดโปผมพูดไปแล้วงานแม่งสุดตีนจริง อันนี้ผมก็ยอมนะครับชื่นชมยอมเถอะให้ไปเถอะนะครับ งานเดวิดโปเนาะโอเค ส่วนด้านของนักพากย์ครับผมก็พากย์ได้ดีทุกตัวละครครับ ดีจริงอะนะ ส่วนเพลงเปิดมาปิดโอเค โอ้ยไปฟังนะถ้าคุณยังไม่เคยดูอเดลละครับณตอนนี้ไปฟังเพลงเปิดมาปิดแม่งก่อนครับ แล้วคนไปดูงานแอนิเมชันมันครับ นี่คือเดวิดโป <laughs> ตามนั้นน่ะ งานโตของ QB นะ QB กลับมาร้องเพลงครั้งหนึ่งในรอบประมาณ 3 เดือนนะครับ ก็ โอ้โห โอ้ คือเพลงเปิดเพลงปิดมึงบ้า คือมันบ้าไปไหนวะเดวิดโป คืองานเพลงเปิดขึ้นการนำเสนอเพลงปิดคือแบบ มึง <laughs> episode เลยคือแบบคนกำกับ MV ผมรู้ว่าใครเว้ยแต่คุณไปหาข้อมูลดูแต่ว่า สุดยอดว่ะเพลงเปิดเพลงปิดมันสุดยอดว่ะถ้ามึงไม่เข้านอมินีสักตัวหนึ่งกูโกรธมากเลยเว้ย <laughs> เนี่ยคือเพลงเปิดเพลงปิดแม่งดีจริงครับส่วนด้าน sound ประกอบก็โอเค ตอนนี้คือผมยังไม่แน่ใจยังไม่โดนใจ sound ประกอบซีรีส์นี้เท่าไหร่แต่ว่าแบบ มันดีจริงครับตามนั้นแหละมันยังดีอยู่นะมันโอเคสำหรับผมแต่ว่าผมยังไม่โดนใจเท่าไหร่แต่ว่ามันก็เป็น sound ประกอบที่มันก็เข้ากับไอตัวของแม่เรื่องนี้ดีๆผมก็บอกว่ามันดีแหละตามนั้นนะครับโอเคเรามาสรุปในช่วง3ตอนแรกของ UNDEAD UNLUCK นะครับ UNDEAD UNLUCK เป็นซีรีส์แนว Action Comedy Supernatural นะครับแนว Super Power นะครับกับเรื่องราวของ นางเอกเรานะครับสาวมีพลังโชคร้ายคนใกล้ตัวต้องเผชิญกับเคราะห์ร้ายทันเสียชีวิตในวันที่เธอต้องการตายได้พบกับอันดี้ชายที่ไม่มีวันตายนะครับที่ต้องการพลังโชคร้ายนะครับเพื่อให้หลุดพ้นจากความเป็นอมตะนะครับผมกับเรื่องราวของแนวการเดินไล่ล่าการเอาตัวรอดฝ่าฟันอุปสรรคเรื่องราวของการปกสมบัติแล้วก่อนระหว่างแบบผู้โชคร้ายกับผู้ที่เป็นอมตะเป็นเรื่องราวการต่อสู้อะไรต่างที่รู้สึกว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเหมือนกับการหยอดสอดแทรกเนื้อหาหรืองานแอนิเมชันที่มันค่อนข้างที่จะสร้างสรรค์ใช้ได้เลยครับสร้างสรรค์ได้ดีมากงานแอนิเมชันสวยงามมากก็ส่งจะเป็นเดวิดโปจริงแต่ถ้าเนื้อหาหมดทั้งหมดว่ามันยังอาจจะยังไม่ได้ขนาดเท่าไหร่แต่ก็นับว่าเป็นซีรีส์ที่ณตอนนี้เนื้อหามันค่อนข้างน่าติดตามและน่าสนใจใช้ได้เลยนะครับโอเค UNDEAD UNLUCK ครับ3ตอนแรกผมให้แค่6คะแนนก่อนนะครับเพราะตอนแรกอ่ะคือ3ตอนแรกผมยังไม่ได้ทับใจกับซีรีส์ Undead เท่าไหร่แต่ว่าการเล่าเรื่องของมันอ่ะมันเป็นซีรีส์สามารถดูต่อแน่นอนบวกกับงานแอนิเมชันที่ยังไงมึงต้องดู <laughs> ตามนั้นแหละยังไงมึงต้องดูแล้วก็ถามว่าดิวิโปเหรอ <laughs> ตามนั้นอ่ะคือเหมือนมึงดูแมปป้าที่แบบแมปป้ากันนะตามนั้นแต่มึงแบบนี่คือเดวิดโปที่เราแบบเราเคยคุ้นหูคุ้นตากันอ่ะเข้าใจใช่ไหมเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราผมรู้สึกว่าผมชอบเดวิดโปเพราะว่าอันเนี้ยแหละครับตามนั้นแหละก็ สำหรับเรื่องนี้ก็อันนี้อาจจะเป็นข้อเสียได้นะคือตัวละครนะที่มันโผล่มาตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้มีเสน่ห์ให้ผมรู้สึกว่าผมยอมรับตัวละครที่มันปรากฏมาแต่การดีไซน์ต่างมันดีจริงๆครับอันนี้ยอมรับการดีไซน์ตัวละครหญิงการดีไซน์ตัวละครชายอะไรต่างมันค่อนข้างแบบดีเลยค่อนข้างดีค่อนข้างน่าสนใจเลยแต่ตอนนี้คือไอ้พวกตัวละครตอนนี้มันโผล่มาตัวประกอบที่ผมรู้สึกเสียดายเสน่ห์ของมันที่มันแบบดีไซน์ออกมาในมุมมองผมนะครับตามนั้นสุดด้านเนื้อเรื่องตอนนี้ก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นอะไรเพราะมันก็ปูเรื่อยๆแต่มันก็เป็นสิ่งน่าสนใจเรื่องของมุมมองของพลังวิเศษของแต่ละคนอะไรนี้ที่กันทำให้น่าสนใจนะตอนนี้คือผมยังมองว่าซีรีส์อยู่ระดับที่โอเคแต่อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นเท่าไหร่ในมุมมองผมนะครับตามนั้นโอเค UNDEAD UNLUCK ผมให้6คะแนนเหมาะสมไหมเหมาะสมการทับบองครับถามผมแนะนำไหม โอ้ ถ้ามีลิขสิทธิ์ในไทยคนดูนะครับผมรู้สึกว่าเสียดายมากที่ไม่มีใครซื้อลิขสิทธิ์ในไทยเลยเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เด็กๆเข้าถึงง่ายมากเว้ยเพราะแม่งดูสนุกแบบโดยไม่ต้องแบบสนเนื้อหาเหี้ยหรอกงานแอนิเมชั่นกูก็มาดูความอลังการงานสร้างของแม่งอะ คือแบบก็ขอให้มันรีบเอาซื้อลิขสิทธิ์มาเร็วๆเถอะเพราะว่าเด็กจะได้รู้จักซีรีส์ UNDEAD UNLUCK มากกว่านี้แล้วคุณแบบผมจะเสียดายงานแอนิเมชั่นมากถ้าคนไทยไม่ได้อยู่เยอะกว่านี้นะครับตามนั้นแหละโอเคงานเรื่องนี้แนะนำให้ดูและไปดูงานแอนิเมชั่นมันซะแล้วคุณจะอุทานมันผมว่าสุดตีนนะครับผม UNDEAD UNLUCK ครับผม3ตอนแรก6คะแนนนะครับผมตามนั้นใน3ตอนแรกนะครับโอเคก็จบแล้วสำหรับการพูดคุยในซีซั่น4 2023ครับการรายการ3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะเข้ามาช่วยหน่อยตามได้แล้วก็ขอฝากแฟนชมด้วยนะครับผมการเรื่องหน้าจะเป็นนั้นแล้วติดตามชมนะครับผมแค่สวัสดีก่อนพบใหม่เรื่องหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย